ชีเน่ ชีเน่ค่ะ ชีเน่ง่วงเหรอคะ
เอา
ง่วงแล้ว
ไม่ให้เขาลง
ไม่มาเล่นกับแม่บีเหรอ ง่วงอ่ะ โอ้ชีเน่ง่วงเหรอแล้วช็อกโก้ล่ะ ช็อกโก้
มันชอบเตรียมพร้อมแล้ว
ช็อกโก้เตรียมเตรียมออกจากบ้านนานแล้วแม่หมู ช็อกโก้เตรียมออกจากบ้านนานแล้วแม่หมูเมื่อไรจะกลับบ้าน แม่หมูยังเมาไม่จบอ่ะลูก โอ้ยผู้หญิงนี่ขี้เมากันจริงๆเลยเนาะ ไอ้ ชีเน่ อ๋อแม่บีเขาเล่นด้วยนะลูก อ๋อ หนูขาวสวยหมวยอึ่งค่ะ ติดตามความน่ารักของชีเน่ได้นะคะชีเน่ชีเน่กระ